เรื่องย่อนวนิยายเดินทางไปที่ Blue Star อีกแห่ง Lin Chen ได้ปลูกจับระบบการขายต่อที่ยุ่งยาก คุณสามารถจับสิ่งแปลกๆขายให้กับเหมืองสีดำเพื่อขุดและแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญแปลกๆน่าเสียดายที่มีของแปลกๆน้อยเกินไปในโลกที่สงบสุขใบนี้ ในกรณีนี้ Lin Chen ใช้วิธีการหาเข็มในกองหญ้าเพื่อจับสิ่งแปลกประหลาดมากว่าสิบปี แต่ก็ยังน้อยมากจนกระทั่งวันหนึ่ง Lin Chen ได้รับจดหมายจากเกมทริลเลอร์ เวลานี้ชีวิตการซื้อเริ่มต้นขึ้น ในร้านอาหารผีหัวหน้าคนงานมองร้านอาหารที่น่าสังเวชของเขาด้วยน้ำตาคลอเบ้า ในโรงเรียนประหลาดนักเรียนตัวสั่นและครูใหญ่จุดบุหรี่ให้พวกเขา นอกจากนี้ยังมีคุกใต้ดินหมู่บ้านร้างที่ทำให้ผู้เล่นทุกคนรู้สึกหวาดกลัวและกลายเป็นหมู่บ้านร้างในที่สุด ฉันไม่รู้ว่าเมื่อใดในโลกแห่งความสยดสยอง คนเร่ขายชื่อ ลุงเฉิน เริ่มแพร่ระบาด